พัฒนาองค์ความรู้ ติดตามและประเมินผลผู้นำเครือข่ายภาคประชาชน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมระดับที่เทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด และมีการนำไปประยุกต์ใช้ที่หลากหลาย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ใช้บริการต้องปรับตัวให้เท่าทันเพื่อสร้างผู้นำเครือข่ายภาคประชาชน ด้านการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมในระดับจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อนำไปใช้ประกอบการกำหนดแนวทางการทำงาน
เลิศชนะหารนะครับก็ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานกสทช กสทชเขต สามสิบสี่นะครับแต่ที่ตั้งของสำนักน่าจะอินเตอร์สักหน่อยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ในทางภาคเหนือเนี่ยเราก็จะอยู่ภาย
ทำไมถึง คำถามแรกก่อนนะคะทำไมถึงมีงานวันนี้เกิดขึ้น เพราะว่า แล้วก็บางท่านก็เป็นน้องนะคะผอ.นี่ก็ห้าสิบอัพ วันนี้เราต้องแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่เลยนะคะเต็มที่ไปเลย ส่วนว่าที่ผ่านมาเราขับเคลื่อนแบบไหนนะคะเราจะขับเคลื่อนช่วยกันในเรื่องของทำอย่างไรประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงกับเราที่อยู่ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ รู้เท่าทันกับสิ่งที่มันมัน
ถามในเรื่องของทางส่วนภูมิภาคค่ะ ก็คือในเรื่องของส่วนภูมิภาคเนี่ยน่าจะมีนโยบายในเรื่องการส่งเสริมความตระหนักรู้ใช่ไหมคะในพื้นที่ ไม่ทราบว่าที่ผ่านมาทางภูมิภาคหรือทางเขตเชียงรายเนี่ยค่ะ
เป็นทางด้านกระจายเสียงทางด้านโทรทัศน์ ทางด้านโทรคมแล้วก็ในเรื่องบริบทอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปักเสาก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ที่ที่ได้มามีโอกาสได้มา ร่วมเสวนากับทุกๆท่านดูแล้วก็น่าจะเป็น กลุ่มพลังมวลชนที่มี ศักยภาพนะครับในเรื่องของการคุ้มครอง ผู้บริโภคนะครับหลายๆ